นะครับ ผมดูข่าวเมื่อเช้านี้เขามีคลิปเคิร์ฟอะไรมีพวกไอ้ที่หัวหมอ นะครับพวก นักรบอะไรต่างๆนะที่ต่อต้านตำรวจ ไม่อยากจะเอ่ยชื่อเขาเนี่ย ก็ไปพูดจาท้าทายตำรวจนะอวดรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้คนเหล่านี้แล้วยังอ้างความเป็นสื่อมวลชนนะคนเหล่านี้ไม่ใช่สื่อมวลชนนะ สื่อสื่อมวลชนเนี่ยเขาจะไม่มีทำอะไรพฤติกรรมอะไรที่มันแบบ ท้าทายกฎหมายไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่สื่อแล้วครับอันนั้นเขาเรียกพวกนักเลงพวกหาเรื่อง นะพวกอันธพาลอ้างเป็นสื่อมวลชน นะคุณต้องตอบคำถามผมคุณต้องตอบคำถามผมนะคุณเป็นพ่อตำรวจหรือไงล่ะครับเขาต้องมาตอบคำถามคุณ นะครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมก้าวร้าวอัดคลิป เอาไปออกทีวีอัดคลิปกันด่าตำรวจกันเพลินระวังนะครับจะมีความผิดนะฮะ พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยระวังนะครับที่จะไปเหยียดหยามตำรวจแล้วก็พอตำรวจเขาจะจับจะอะไรต่างๆก็ ผมเป็นสื่อมวลชนไม่ใช่นะครับไม่ใช่สื่อมวลชนแล้วครับสื่อมวลชนไม่ใช่มีหน้าที่ไปทะเลาะกับเจ้าพนักงาน สื่อมวลชนมีหน้าที่นำเสนอข่าวไม่ใช่ไปทะเลาะกับตำรวจ ทำตัวใหญ่ท้าทายเจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติหน้าที่ คุณทำไปเพื่ออะไรมันเป็นงานสะใจ นะแล้วก็เสร็จแล้วก็มีคนไปอัดคลิป ไปขยายผลต่อมันกันใหญ่มีคนดูเป็นแสนเป็นล้านคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีคนที่ไปก้าวร้าวต่อตำรวจซึ่งเขาทำงานเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็มีคนเลียนแบบไอ้พวกอ้างตัวเป็นสื่อมวลชนอะไรเนี่ย นะก็คิดเป็นเรื่องดีกลางนะครับ แล้ววันหน้าเนี่ย ก็มีเรื่องทะเลาะกับตำรวจและไอ้คนเนี้ยนะครับคราวที่แล้วก็ นะไปนั่งไลฟ์สด ด่าตำรวจแถวพระโขนง หัวหน้าด่านเนี่ยเขาก็เล่าให้ผมฟังเขาเป็น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์เนี่ยตำรวจที่ด่านพระโขนงที่คลองตันหัวหน้าด่าน เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ตำรวจ ตอนหลังก็โดนพวกที่เขาไม่ชอบพฤติกรรมดังกล่าวก็ลุมกระทืบซะเกือบตายไปทีแล้วนายคนนี้ ไม่อยากจะเอ่ยชื่อ คืออย่ากลางมากนักนะครับ นะอย่าทำตัวกลางแล้วก็อย่าทำอย่าไปอ้างสื่อมวลชนสื่อมวลชนไม่ใช่มีหน้าที่ไปเที่ยวด่าตำรวจเหยียดหยามเจ้าหน้าที่ไม่ใช่นะตำรวจก็คือคนประชาชนนะ ถ้าคนไหนเขาทำผิดกฎหมายว่าไปแต่คุณไปก้าวร้าวเขาแล้วก็ไปละเมิดสิทธิ์เขาเอากล้อง ถือมือถือไปแล้วก็เที่ยวถ่ายแล้วก็หลังจากนั้นก็ส่ง อัพขึ้น เฟซบุ๊ก ประจานเขา นะอย่าไปทำนะครับ และไอ้ใครที่อัพวิดีโอวิดีโอเนี่ยตำรวจเขาจะดำเนินคดีหมดนะฮะ แล้วมันเรื่องจริงที่ไหนลักษณะเป็นการเผยแพร่เนี่ยเป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงาน นะครับก็ฝากนะครับ นะผมไม่สนับสนุนนะการกระทำอะไรที่ไปนะกลั่นแกล้งเจ้าหน้าที่เนี่ย นะไปทำตัวหัวหมอทำผิดกฎหมายก็ทำผิดกฎหมายก็ว่าไปถ้าตำรวจเขาไม่ได้กลั่นแกล้งไม่ต้องไปทำหน้าที่เหมือนกับจะเป็นผู้การจังหวัด ขอดูใบอนุญาตสิ ขอดูป้ายชื่อสิคุณเป็นใครเป็นพ่อเขาหรือไงครับมันไม่มีสิทธิ์นะครับประชาชนไม่มีสิทธิ์เข้าไปล่วงล้ำอะไรต่ออะไรต่างๆยกเว้นว่าตำรวจกำลังจะจับคุณ ถ้าตำรวจกำลังจะจับคุณคุณขอดูอะไรขอดูบัตร ข้าราชการตำรวจ ขอดูหมายค้นขอดูหมายจับอันนี้เป็นสิทธิ์ของเรา เรามีสิทธิ์แต่เขาตั้งด่านอยู่ไปถึงขอดูใบอนุญาตตั้งด่านคุณเป็นใคร นะครับนะคุณมีอำนาจอะไรที่จะไปกดดันให้เขามาส่งให้คุณ นะถ้าคุณคิดว่าเขาตั้งด่านเถื่อนคุณก็ถ่ายรูปเก็บข้อมูลไปแล้วก็เสร็จแล้วคุณก็ไปดำเนินคดี นะแต่พฤติกรรมที่ว่าคุณเดินทางไปตามด่านต่างๆทั่วประเทศเนี่ยอันนี้ไม่ใช่พลเมืองดีแล้วคุณประเภทหาเรื่อง คุณมีอำนาจอะไรคุณไม่ได้มีอำนาจอะไรที่ไปตรวจดงตรวจด่านเลยนะ นะครับอย่าเล่นอะไรที่มันเกินบทมากเกินไป และสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องไปอยู่ในคุก นะทุกคดีนะที่ทะเลาะกับตำรวจอยู่ในคุกหมดแสดงให้เห็นว่าอะไรฮะแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันผิดกฎหมายเข้าใจนะครับ อืม นะอาจารย์ก็ นะแต่ถ้าเกิดตำรวจคนไหนทำผิดนะ อันนั้นเต็มที่เลยแต่ถ้าเขาไม่ได้ทำผิดคุณเดินสายหาเรื่องตามด่านเนี่ยไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าอันธพาลนะ และคดีของพวกคุณทุกคนก็ติดคุกหมดฮะ นะ ทั้งแม่ทงแม่ทัพก็กี่คดีนะโดนตำรวจดำเนินคดีไปอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็นเรื่องที่ไปหาเรื่องไปทำให้บ้านเมืองไม่สงบ จนตำรวจเดี๋ยวนี้ทุกด่านเนี่ยเขาตั้งเขตครับ เขตปฏิบัติงานคุณเข้าไปเมื่อไหร่คุณโดนข้อหาบุกรุก โดนข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานโดนข้อหาขัดขวางคุณโดนนะครับ นะแล้วตามโรงพักเนี่ยไอ้พวกนี้ไปเนี่ยเขาติดป้ายแล้วห้ามถ่ายรูปห้ามบันทึกวิดีโอ ใส่น้อยบ้างอะไรบ้างเนี่ย นะครับฝากนะครับ ไปแจ้งความก็ไปแจ้งความไม่ใช่ไปนั่งไลฟ์สดอยู่ในห้องสอบสวนนะ นะครับขออนุญาตเขาหรือยัง นะครับอันนี้ก็ฝากไว้อืม เราจะรู้ได้ไงว่าด่านเถื่อนด่านลอยด่านจริงครับโอ้ยไม่ยากครับ คุณผ่านไปปุ๊บเนี่ยคุณดูเนี่ยมันมีอุปกรณ์ครบไหม นะมีโป๊ะไฟมีชื่อมีเบอร์โทรศัพท์มีผู้ควบคุมด่านไหม นะครับถ้ามันมีครบ นะครับมันก็เป็นด่านจริง นะใบอนุญาตอะไรไม่มีหรอกครับตั้งด่านไม่มีใบอนุญาตอะไรตั้งด่าน พอคุณดูว่ามีอะไรต่างๆครบมีตำรวจดูแลระดับสัญญาบัตร ถ่ายรูปอะไรเสร็จปุ๊บคุณก็ไปทำเรื่องที่ โรงพักหรือกองกองบังคับการก็ได้แล้วก็แล้วขอทราบเขาก็ตอบให้ไม่มีอะไรครับ ถ้ามันมีอย่างที่ผมว่าเนี่ยครบเนี่ยนะไม่มีใครก็กล้าตั้งด่านเถื่อนหรอก นะมีโป๊ะไฟมีชื่อมีอะไรต่างๆเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะฮะไม่มีใครกล้าตั้งด่านเถื่อนเพราะอะไร มันก็ผิดวินัยนะครับอันดับแรก ผิดกฎหมายไม่ใช่หรอกผิดวินัยนะครับเข้าใจนะครับอย่าทำเป็นหัวหมออันนี้จุดสกัดจุดตรวจไปเอาคำนิยามเลยอย่าไปหัวหมอนะครับ นะตำรวจทำงานก็เหนื่อยแต่ถ้าเขาตบทรัพย์เขาอะไรต่างๆอันนั้นว่ากันไป นะครับ เราทำอะไรที่มันถูกกฎหมายเจอด่านขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาถึงด่านเนี่ย เอฟ ซี มาหาผมเนี่ย เขาบอกเนี่ยผมเข้าด่านแล้วตำรวจกำลังค้นอยู่ผมกลัวตำรวจยัดยาผมก็เอาโทรมาหาผมคุมคุยกับตำรวจสวัสดีครับดาบเนี่ยอาจารย์เดชาพูดเอาสวัสดีครับอาจารย์ครับเออเขาบอกว่ากลัวพวกคุณยัดยาเอาไม่มีครับผมไม่มียาอะไรให้ยัดหรอกครับ ผมมีแต่ ไวอาก้าอย่างเดียวเอาไว้ใช้คืนนี้ นะครับมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับคุยกันมาใครไปเจอด่านเจออะไรบอกผมผมคุยให้มันไม่มีหรอกใครจะไปยัดยา น้อยมากนะครับไอ้เรื่องยัดยงยัดยานะมีที่ไหนแล้วครับน้อยมาก มาตั้งด่านเล่ายายัดไม่มีแล้วครับ นะที่ประจงประจวบสามร้อยยอดอะไรเนี่ยคดีเป็นยังไงล่ะ นะครับ นะ บางทีเนี่ยเราไปออกข่าวออกอะไรตำรวจเขาเสียหายนะมันจะไปยัดยาแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมาล่ะ นะไอ้คนขับรถบรรทุกเนี่ยมันรวยมากเนี่ยยัดไปแล้วมันจะให้สักล้านหนึ่งเหรอ นะครับนะอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะครับนะรถควันดำเครื่องไม่สมบูรณ์แล้วไม่ใช้เครื่องวัด อ่าอ่ะโอเคถ้าไอ้วัดความดำถ้าเกิดมันมีข้อสงสัยเนี่ย เขาอยากออกใบสั่งก็ออกมาแล้วคุณก็ถ่ายลงถ่ายรูปไปอะไรต่างๆแล้วก็ไปร้องเรียนไปไม่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ยังไง นะครับนะแล้วเสร็จแล้วควันดำถ้าวัดมาไม่เท่ากันคุณก็ส่งที่อื่นตรวจอันนี้ว่าไปแต่เราอย่าไป นั่งทะลุทะเลาะอะไรไม่มันไม่เกิดประโยชน์แล้วขึ้นศาลเสียค่าทนายผมถามใครจ่ายให้คุณค่าทนายเรื่องหนึ่งสามถึงห้าหมื่นบาท คุณไปสู้คดีเนี่ยเรื่องเรื่องอะไรที่มันดูแลปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย นะเรื่องใบสั่งจราจรเนี่ย ค่าทนายเสียเวลาต้องลางานเดี๋ยวนี้ก็งานก็หายากเดี๋ยวก็ไล่ออกจากงาน ฝากไว้ อืม นะครับ อืม นะครับนะด่าตำรวจเนี่ยด่าเป็นรายบุคคลอย่าไปด่าเขาทั้งองค์กรคนสองแสนกว่าทนายเหมือนกันเจ็ดหมื่นเจ็ดพันกว่าคนทนายเร็วๆชั่วๆนอกรีดตำรวจเร็วๆชั่วๆนอกรีดถามมีไหมมีแต่ ด่าเป็นรายคน คุณไปด่าเขาสำนักงานตำรวจแห่งชาติชั่วชั่วตำรวจทุกคนเลวถ้าเลวหมดเขาจะจับใครจะจับคนร้ายได้ นะครับทนายโจรทนายสีเทาทนายวิ่งเต้นล้มคดีทนายค้ายานะก็เฉพาะบางคน บางคนด่าเฉพาะ ไอ้พวกชั่วพวกเลวบางคนตำรวจเหมือนกันอย่าไปด่าเหมาทั้งองค์กร นะครับ นะครับมีใครด่าคุณนามสกุลคุณชั่วช้าทั้งตระกูลเป็นไงคุณยอมได้ไหมไม่ได้เหมือนกันให้ความเป็นธรรมหน่อยอย่ามันปาก นะครับ อืมเจ้าหน้าที่ ขายยาเสียเองก็เอาหลักฐานมาอย่าไปพูดอย่างนั้นนะครับนะครับ ชัดเจนนะครับ อืม ตำรวจนอกรีดยัดยาถามว่ามีแต่ต้องมีหลักฐานชัดแต่ไม่ใช่เห็นตำรวจตั้งด่านว่าเอ้ยเอายามายัดผมหรือเปล่าอย่านะครับคุณตั้งคำถามงี้ปุ๊บคุณก็ติดคุกดูหมิ่นเจ้าพนักงาน นะครับ อืมนะครับ เอ่อเข้าใจนะครับอืมนะครับพวกที่เข้ามาด่าผมเนี่ยเดี๋ยวทีมงานช่วยบล็อกเลยนะ บล็อกเลยนะครับบล็อก บล็อกให้หมดครับ อืมนะเราเราส่วนใหญ่ก็เป็น เอฟ ซี ของพวกทนายสายยา นะทนายที่ทำพวกคดียาเสพติดพวกใช้เอกสารปลอมอะไรพวกนี้ เอฟ ซี เข้ามานะแล้วก็พวกวิ่งเต้นอัยการพวกนี้ นะเพราะ เอฟ ซี ผมไม่มีใครมาด่าผมด่าผมผมบล็อกทิ้งหมดอ่ะ นะบล็อกให้หมด นะครับนะนะครับเราก็ต้องต้องบล็อกนะฮะ อืม อ่านะครับบล็อกไปแล้วหนึ่งคนนะขึ้นมาก็บล็อกเลย อ่าอาจารย์ถ้าพยานให้การเท็จในศาล เราจะแจ้งความได้ที่ไหนครับอืมก็ แล้วก็ก็ก็พยานให้การเท็จศาลไหนตรงนั้นโรงพักอะไรก็แจ้งที่นั่นเลย นะการให้การเท็จต้องเป็นข้อสำคัญในคดีนะครับใครเข้ามาด่านี่ก็บล็อกเลยนะ นะครับส่วนไม่มีนะ เอฟ ซี ผมมาด่าผมไม่มีนะครับมีแต่ เอฟ ซี ไอ้พวกทนายที่ทำคดียาเสพติดและใช้เอกสารปลอม พวกโดนออกหมายจับพวกวิ่งเต้นล้มคดีเท่านั้นที่จะเข้ามาด่าผมผมบล็อกหมด นะครับอืมนะครับบล็อกหมดเลยครับ อืมนะฮะ มีหมายเรียกเข้ามาที่บ้านเราไม่ว่างไม่ไปได้ไหมก็ถ้าเราไม่ไปเราก็ต้องแจ้งเหตุขัดข้องนะฮะ นะครับได้รับหมายมาเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ไปเดี๋ยวเราก็จะโดนออกหมายจับได้เพราะฉะนั้นเราก็แจ้งไปเราติดขัดอะไรป่วยมั่งมีธุระอะไรก็ว่าไป อืม บล็อกไปบล็อกมาระวังหมดนะครับเห็นหลายเพจแล้วนะนะสุวัชชัยนี่ตกลงว่าเป็นพวกผมหรือเปล่านะถ้าไม่ใช่พวกผมเดี๋ยวผมจะบล็อกเลยนะ นะครับผมผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับไม่ไม่ได้ต้องการคนมาดูเยอะเพราะเป็นรายการให้ความรู้ทางกฎหมายนะ อืมมีใครอยากจะให้บล็อกนะครับด่าด่ามาเลยครับด่ามาบล็อกเลยครับ นะจัดหนักเลยลุงเดชาดีมากดีมากอาจารย์ไม่ดูข่าวหรือครับตำรวจเอายาให้ประชาชนออกข่าวอยู่ก็ ด่าเป็นลายลาย ลายไหนเนี่ยนะครับ นะเขาทำผิดก็ว่าไปแต่อย่าไปด่าทั้งตำรวจทั้งทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ผมไม่เห็นด้วย นะครับ ผมก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันที่ตะเวนหาเรื่องตำรวจนะครับนี่ครับเอาเป็นเรื่องๆครับหัวเราะหัวเราะหน่อยครับอาจารย์ <laughs> นะครับอันนี้ YouTube อันนี้อันนี้ Facebook นะครับนะครับสบายสบายนะครับเพจทนายคลายทุกข์ไม่ได้ต้องการอ่าเขาเรียกอะไร ยอดไลค์ยอดแชร์เอาไปหาเงินหาทองอะไรนะครับต้องการให้ความรู้กับประชาชนคราวนี้ถ้าใครเป็นพวกเกรียนคีย์บอร์ดพวก เอฟ ซี ทนายสายอ่าค้ายาทนายที่ทำคดีให้กับผู้ผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ นะหรือทำคดีแล้ววิ่งเต้นล้มคดีนี่ไม่ต้องเข้ามานะครับผมไม่ต้อนรับนะครับ นะครับผมลบทิ้งครับผมไม่สนใจแล้วครับ นะเอาคนดูเฉพาะคนที่รักอาจารย์เดชาพอแล้วไม่ต้องไปดูเยอะ เพื่อนก็ต้องมีเยอะ นะนะนะมีหมาเป็นเพื่อนก็พอแล้ว <laughs> อิวนะครับนะครับนะนะครับ